นี่ นี่มาแหงแล้วประมาณนี้พี่น้อง ว้าว นี่ ว้าว อยากกินข้าวแห้งพี่น้อง เดี๋ยวนะโอ้เขาปิดเอาหลายๆนะ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี มิสุขุสุคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศนำเนาะทุกคนเนาะวันนี้กลับมาพบมาพบกับสาวสีแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบในตอนเช้าสาวพี่น้องวันนี้กะสาวสีกับสีผ้าพี่ผ้าน้องไปเกี่ยวข้าวอยู่พูนหน้าไก่พูนละพี่น้องเอ้ย หน้าโคกได้วันนี้นะเพราะว่าเฮาปั่นแล้วเมื่อวานนี้ หน้านึงเนาะพี่น้องเดี๋ยววันนี้เฮาสีไปเกี่ยวต่ออีกหน้านึงพี่น้องเอ้ยหน้าสุดท้ายละบัดนี้กะ แต่ตอนนี้ก็ เฮาสิไปเลยได้พี่น้องเพราะว่ามันสายละไปเมื่อนี้ก็ น้องป้าเพิ่นแด้แล้วก็สุดรอเพิ่นส่วนในก่อนก็ลงเล่นพี่น้องเอ้ย ไปสามคนได้เมื่อนี้ได้ นี่ เฮากะสิขี่รถอีแท็กนี่ละพี่น้องเอ้ยไปกะ เอฟ ซี แต่ละคนกะอย่าเผาเบอร์อย่าเผาหน้าสาวสีเด้อทุกคนมาเลิกก็มีแต่เกี้ยวข้าวปั้นข้าวมาเลิกก็มีแต่เกี้ยวข้าวปั้นข้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นฤดูมันพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวสีมีสามหน้ามันก็เลยนั่นแล้วได้ อืม ส่งตัวก็มานำ มารถบ่ฮะ นี่สาวสีก็มาฮอตบอลแล้วได้ทุกคนนะ สาวสีก็มีมีเทงนะ ชุดรอเพิ่นกำลังทางบอลอยู่ บอลอยู่ก็โฮกโฮกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิไปหาเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้ ไปเบิ่งข้าวสาวสีก็มีน้ำมาแต่แต่หึงมากแต่ ข้าวมานำ สาวสอนพระพี่น้องมาเอามาบบพระ สาวสีก็ยังไม่ได้มาอีกเลย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเขา ว่ามันก้อยยัง ก้อยแล้วบอยสปา กำลังต้งกำลังพอดีแก้วเลยเข้ากับปู้คักขนาด สองเฮอเทิงยันก้อยเพราะว่าสองเฮอเทิงมันจะงามกันนี้ได้เข้าหน้าโคก อันนี้เฮอ สองเฮอพี่น้องไอ้นี่นะ สองเฮอเฮอใหญ่ๆเลยพี่น้อง จักแล้วจะพี่เหลือได้มื้อนี้ต่อเฮอนึงเพราะว่าตอนนี้ก็สิบโมงกูก้าละมาฮอดกะ ข้ามไก่สองเฮอเอ็มท่านได้แก้เด้อพี่น้อง แก้ก็ ก็แก้สี่เฮอ สองเฮอยังไม่ได้แก้ นี่ ข้านกี่กงกี่เก้มันแหละ ยังเขียวอยู่เลยพี่น้อง แก้มีพร้อมเดียวเกี่ยวอยู่สองเฮอนี่พี่น้อง ส่วนสองเฮอนี่ก็ก้อยแล้วนี่ ลมนี่นี่นี่นาดไหมล่ะ สองเฮอ พอเกี่ยวสี่เฮอพี่น้องเข้าหกเฮอ ชุมนี้นะก้อยไหมล่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็ก้อยมาแล้ว หน้าหกเฮอพอเกี่ยวสี่เฮอ สองเฮอไม่ทันได้พอเกี่ยว เกี่ยวผ้าแลนพี่น้องเอ้ยเขาหน้าโคกอะ แต่ปีนี้ก็กล้าปีแล้วนี่อยู่พี่น้อง ข้ามงามกะ ถือว่างามแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวหน้าโคกชำนี้นะ ปีแล้วนี่ แห้งก้านี้ เกี่ยวข้าวก็ได้อยู่ห่มพี่น้อง ห่มไม้ห่มไม้ง่าย โกะมันอย่าดันได้ โกะดันลมเม็ดแล้ว เขาเกี่ยวข้าวไว้เจอแล้ว
กินลก
เกี่ยวข้าวมีไว้ตีเกี่ยวมีเฮานี่ชุโลได้ เดี๋ยวกะ สาวสีกับสิพานพี่พาน้องไปหากินก่อนพี่น้องเอ้ย แต่เว้นเกือบเทงแล้วละเพราะว่ามาฮอดกะสิบโมงกว่าๆละ ทางไก่พี่น้องหน้าไก่ เดี๋ยวสิไปหาอยู่หากินก็หาอยู่หากินเพื่อกะ ไปติดตามเบื้องน้ำสาวสีละพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้พี่เลยเนาะ เห็นเพื่อก็คือเอาอันนั้นได้ ตอนแรกแล้วอยู่บ่เหอบ่ขี้เท่านึงอันนี้เนาะ แล้วอยู่บ่ชะป้า
แล้ว
แล้ว รับประกัน
รับประกัน
<laughs> จะป่ารับประกันบดแถวนี้พี่น้อง
มารอบเฮ็ด
โอ้ อ๋อสองสามดอกแต่ว่าแก่ไหมล่ะ แก่แล้วพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดบดพี่น้องเห็ดบดอ้อ สองดอกอยู่ฟูพี่น้อง เดี๋ยวเอาสองดอกก่อน นี่ นี่พี่น้อง พอดีเลยพี่น้องพอดีแกงชื่อน้องเล่ากับมัน มาโบบน้อยพี่น้องอยู่ตัวพื้นก็มีนี่ โอ้โห ปืนท้องเหลืองแล้วล่ะ เห็ดเฮา พอดีแกงนะพี่น้องพอดีซอยแกง อันนี้ก็มีออก อันนี้ก็มีออกพี่น้อง ขุดจิโร่โต เห็นเพื่อเอานั้น แกงเชื่อลมเดียวมันยังแซ่บพี่น้อง พุ่งแล้วได้พี่น้อง ตัวแม่ โอ้ พี่น้องกลมแห้ง เดี๋ยวมาแห้งก่อนพี่น้อง แห้งก็มีดกเลย นี่มาแห้ง แล้วประมาณนี้พี่น้อง ป้าพี่น้องเลาะหาเห็ดหาขุดจิโร่เลาะเมื่อบัดนี้ ฮะ พุ่งเลยได้พี่น้อง ตัวแม่ นำมาคุยพูดนี้จ้ะ เฮาเบิ่งมาหุ่งก่อนพี่น้องมีมาได้หลาย อาทิตย์ละ ว้าวสุกแล้วพี่น้อง คือ ว้าว ปิดเอาก่อน ปิดก่อนพี่น้อง ว้าว นี่ โค้งพี่น้องง่ายเลย เดี๋ยวซี่ก็ ปิดมือเฮ็ดเนื้อกระปุ้นก่อนพี่น้อง ปิดเอาได้เนี่ย นี่ ปิดมือเว้นต่ำเฮ็ดเนื้อกระปุ้นก็ได้พี่น้อง สองน้อย เอามาหามาโบบบัด โบบพี่น้อง โบบก่อนอันนี้พอดีแกง นี่ อันนี้ก็พอดีแกงนี่พี่น้องพี่น้อง ห้าวหมดเลย เพิ่มมาคอย หนูเก็บหมดแล้ว แก่ปะเม็ด แล้วมาโบกกับพี่น้อง แก่ปะเจ้าของล่ะ เจ้าของสามปีก็ไม่มาพอเธอนึง หอมหอมเลยพี่น้องไอ้มะบวบอ่อนนี่นะ มะบวบอ่อน มะบวบดอนพี่น้อง หอมมะบวบดอนนี่นะ แกงกินหอมทวนทวน ของเรากะ เย็นสับ นี่ โบะมา หมักคุ้ง คุ้งดิบ หมักเดย รอเพิ่นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวแห้งผ้ากินหุ้งชุกก้อนพี่น้อย
เพื่อบากนี่เนาะ
พวกบัก
เพื่อมันยัง
เดี๋ยวไปเอาเลยนะฮั่นมาต้มไข่ก็ ตอนแรกไปหักอ่ะ แห้งสิบมัดก็ได้เด้สิบพัน ได้ห้ามัดก็ได้เด้สิบพันเช็ดมัดสองพัน
อืมอืม หวาน สุกบดนี่
ข่อยก็อยากกินข้าวคือกันได้เฮ้ย ไปหาโททิพเห็ดกะได้สี่ห้าดอก โถ่ ฮ้อนเด้ ดูกระโดด ไม่เอาเขาเบอร์มาแล้ว มันประเดะนะบอนะ มันประเดะเลยนะ มันมันคือเลือเน่าเถอะเนาะ ว่านี้นะ ผักกะเพรามีเฮาอันนี้ อื้อหือ
อันนี้
อ๋ออีช่องน้อย
เขาเว้ารู้สึก
โอ้เบิ่งเมื่อกี้คือลาย
นี่
อืม
สกือได้เขาเว้า
เชื่อไหม
อืมแกงสกือเอาเค็มมาแล้ว
ล้างก็ แห้งอยู่ได้ มาเบ้อ
หนึ่งส่วน
โอ้ย แกงร่มมิดพี่น้องเอ้ย ปรุงเลยนะ แก้ว แป้งนัว ปลาแดกปลาแดก อืมปลาแดกก็ตุ้งเลย ตุ้งคักตุ้ง อยู่กลางดินกินกลางทรายสุดรอเป็นตำโทษพี่น้อง โทษประมาณเดียว เดี๋ยวกินข้าวคก ตำไปดอนไป ว้าว
อืมเรียบร้อย
แล้วแล้วพี่น้องไอ้ตำทู่เฮากะ ได้ถ้วยเฮากะพี่น้องมาตรฐาน เพราะเฮาถ้วยมาเบอร์เดียว ฉุกเฉินพี่น้อง นี่เบอร์ตองซื้อก็ได้ ตำโทชิโล มึงชิมก่อน อืม ว้าว อืมแกงรวมมิตรนะพี่น้องเอ้ย เสื้อหลายอย่างอยู่ เสื้อน้อยโท กิโล น้องเล่ามาโบกมะแหง เห็ดโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ชิมก่อน แซ่บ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  ปรุงเลยได้พี่น้องเอ้ย ไปกับลูกพักเลย โอ้ย ว้าย ตักเลย พอดีเป๊ะเลย มาตักนะ ดูเชือกกระบงชูดแกงก่อน แทนตักแล้วหาบงชูดแก้วท่าท่าละ ทำแซ่บ <coughs> ป้าตะ นี่พี่น้องแล้วแล้ว กินเลยได้พี่น้อง
ทำทำให้
อยากกินข้าวแห้งพี่น้อง จน จนดื่มข้าวค่ำได้ มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อทุกคน มีตำโทษแล้วก็แกงร่วมมิตรมื้อนี้นะ บ่ซื้อก็มันหลายอย่างพุ่นเนาะพี่น้อง ซื้อว่าแกงร่วมมิตรแล้วกัน พูดปะ อืม โอ้บงใหญ่พี่ เดี๋ยวเขาแห้ง เป็นบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ กินกลางดินกินกลาง <laughs> อยู่กลางดินกินกลางทรายพี่น้อง อยู่กลางดินกินกลางหญ้า กินบ่อนโฮมไม้เย็นเย็นพี่ละ โคงไม่เปื่อยบอกง่าย เย็นขนาดพี่น้อง แซ่บบ่จ้ะป้าแซ่บกินมีว่ามีจาเลยจ้ะป้าจักแซ่บบ่แซ่บอืมฮ้อนแซ่บมาหน่อย
มันนึกงาม
เฮ้ยเจียว
เริ่มไม่ถูก ภาษามาสะมา
รอเฮ รอชิมจิรอก่อนอือหือฮ้อน
ฮ้อน อืมอืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
จะไม่ยอมปะ
แซ่บกินข้าวเที่ยงอยู่ดงอยู่ป่าแซ่บพี่น้องนี่ฮ้อนอยู่เลยอื้อหือแซ่บ
อืม
กินข้าวยาเกลือน้องมาพี่น้องเอ้ย ต้องมามเอาเข้ากะ เพราะยังท่านได้ใหญ่มันท่านได้ใหญ่เลย อิ่มเลยตัวนี้นะ
มันยานคุก
เมื่อกินชงข้ามมันยาละ
เอายำยานตัวนี้คุก
เชื่อน้ำแกงบ่ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเป็นทีบลอยได้ทุกคนเลยเฮากะ สิได้เฮาไปหามาโบบได้แล้วกะ โทษน้ำพี่น้องเลยหามากินมื้อแรกนะ ป้าพี่น้อง พักผ่อนย่อนลมแล้วแล้วก็ไปต่อ เฮาไปหาเครื่องอยู่เครื่องกินเมื่อกินอยู่บ้านโต้บัดนี้นะเฮาไปให้ผู้ละ โท โทพี่น้อง โทกำลังปิด นี่โทเขาปิดเอา โทให้พี่น้อง ปลูกยำให้โทให้ กำลังเป็นพี่น้อง เป็นหอแบแคนน้ำย่างอยู่นะปุ๊ ท่านได้ง่ายอยู่ได้ อ๋อได้พี่น้องไอ้บัดนี้นะ หกก็หกพี่น้องไอ้ บบกันเนาะบักง่ายนะปุ๊ แก่ไม่แล้วพี่น้องไอ้ นี่พี่น้อง โพ่สาวสีกะ มาเห็นเยอะกระปุ้นน้ำพี่น้องไอ้ หลายๆนึง เดี๋ยววันสาวสีกะสิไปหาหักเดยต่อพี่น้องไอ้ ตอนไปหักเดยก็มีใช่พี่น้องเบิ่งเลยเพราะว่ามันหกพี่น้องไอ้มีมีบอลตั้งกล้องแล้วก็มีมีมือกล้องน้ำนะอลีอรอนี่นะ ไปพี่น้องไปเอาเดยเราได้บัดนี้เลยนี่สาวสีก็มาฮอดกกมาเดยได้พี่น้องไอ้ มันหกพี่น้องไอ้ มีบอลตั้งกล้องจ้ะ ฮอนได้ฮอนดีเลยพี่น้องไอ้มื้อนี้กะ นี่เครื่องเชลซีก็หาพ่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้บ้าน โดยก็ได้หลายหลายนะ เชลซีแบะออกมาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเชลซีก็สิไปเกี่ยวข้าวต่อพี่น้องไอ้บ้าน เกี่ยวข้าวคำสักนิดน้อยก็ได้สีได้เมื่อแล้วเพราะว่ามันไกล หงสุก เกี่ยวข้าวก็มีแล้วใช่ไหมพี่น้องเอ้ย มีแล้วเฮ้อนึงใช่ไหมเฮาเกี่ยวข้าวกะตอนนี้ก็คำแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สีได้มือก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวกะ เฮ้อบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแล้ว สบายว่าแล้วมื้อนี้มีแล้วใช่ไหมพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็เนาะทุกคนเนาะ คลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่ขอบคุณผู้ติดตามรับชมตลอดมาเด้อทุกคนถ้าผู้เลิกเข้ามาเบิ่งไม่กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวสีเด้อทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวสาวสีก็สีได้หา หาเครื่องหาของเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่ โกจะเมื่อฮอตบ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไก่หน้าไก่ได้ โกจะเมื่อฮอตเฮิรนฮอตบ้านมันก็จะพูจะพาพอดีพี่น้องเอ้ยตอนเมื่อกับสาวสีกับพี่ไทยพี่น้องเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะไปพี่น้องเมื่อเลยได้